เอาแล้วพี่ซิดน้องโซตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม Phasmophobia แล้วนี่เราไม่ได้ละทิ้ง No Man's Sky นะคือแบบว่าอยากจะแบบเสิร์ฟของหวานบ้างไงเดี๋ยวเขาเลี่ยนไงพี่เข้าใจไหม
เออเออ
ฮะ เล่นแต่ No Man's Sky เดี๋ยวเขาเลี่ยนกันไงเราต้องเสิร์ฟแบบเออเขาเรียกว่าผลไม้เปรี้ยวๆกันบ้างเข้าใจไหมวันนี้นี่ไว้นี่นี่นี่เราถ่ายในช่วงเทศกาลฮาโลวีนแต่ว่ากว่าจะลงก็คงน่าจะเป็นประมาณสักช่วงอาทิตย์หน้านะพี่นะเออไม่รู้ว่ามันจะหายไปหรือยังนะแต่ว่าวันนี้นี่โอ้โหดูเขาตกแต่งดีว่าตกแต่งล็อบบี้โดยสไตล์ฮาโลวีนไงคิดว่าไงวะ
เออดูน่ากลัวนะดูน่ากลัวนะ
เออดูน่ากลัวมากเลยนะเออแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเออปรับปรุงบั๊กแล้วนะก็คือแบบว่าเขาทำให้พวกผีเนี่ยแบบมันมันมันดูดุขึ้นเลยประมาณนั้นน่ะนะ
อ๋อ
เออมันดุขึ้นมันแบบว่ามันก้าวร้าวขึ้นมันมันการเคลื่อนไหวมันดีขึ้นไม่ค่อยแบบว่าซูโรนแล้วนะก็ก็ไม่รู้ว่าขนาดไหนกันเจียวเนี่ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดูกันนะเออแล้วก็บอกมีมีผีใหม่ด้วยนะเออผีใหม่เบเกตบอกว่ามีเออเป็นผีผู้หญิง
อืม
ใช่ใช่ใส่ชุดนอนด้วย
เออเป็นผีเป็นผีผู้หญิงในชุดนอนเวลาเวลายืนปกติก็จะเป็นยืนนี่แหละเวลาเราเจอแต่เวลามันล่ามันจะแบบว่าคานเหมือนจูออนเลยเว้ยพี่
โอ้ย
เออน่ากลัวดีนะน่าสยองขวัญดีวันนี้นี่เบเกตจะพาพี่ไปด่านไหนน้องฮะ
เนี่ยไปด่านฟาร์มอีกด่านหนึ่ง
อ๋อด่านฟาร์มอีกด่านหนึ่ง
ที่ที่พี่เองเคยไปใช่
ไม่เคยไปเหรอเราไม่เคยไปเหรอ
ใช่พี่ไม่เคยไป
โอ้
โอ้ให้ตายเหรอ
เอ้ยดูเลขหลักเดียวกับเลขสามหลักนี่เดี๋ยววะ
เลเวลเลเวลน่ากลัวอย่ามันเลยเฮ้ยถ้าเป็น Roblox นะมึงแค่เดินผ่านพวกกูแบบกลายเป็นผงเลย ถ้าเป็น Roblox เลยขนาดนี้พี่ฟาร์มผมพาผมฟาร์มเวลดีพี่โกลงมึงจำได้ไหมพี่ในไลฟ์มึงไงพี่พี่พาผมเวลหน่อย
อืมดีเลย
โอเคไป let's go let's go โอ้มาแล้ว
เฮ้ยกูยังสิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
มาแล้วเอ้ยกูเห็นโอ้โหโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่กูเห็นพวกมึงระบอกอะไรเอ่ยพวกโง่เอ้ยอ่าไอ้ก้าวเออฮะเบเกตคอมแรงแค่ไหนกันเชียววะน้องตู้คอมพิวเตอร์พี่ได้ไหมฮะคอมพิวเตอร์สมัยตั้งแต่ GTA ไงตั้งแต่ยักษ์ สมัยนั้นเลยสมัยสมัยแบบว่ายังเป็นพวก barbarian อยู่เลยเว้ยเอ้ยเมื่อไหร่พวกมึงจะเข้ามาแล้วตีโอ้เข้ามาแล้วเบเกตเข้ามาแล้วแย่แล้วบี
กูเข้ามาละกูเข้ามาละ
ไอ้จานผมหมุนสัตว์ก่อนนะสุดยอด
เนี่ยกูเดินกูเดินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมึงเดินในล็อบบี้เหรอ
เขา ก็เดินในหรอก
ไอบีเดี๋ยวมึงก็หลุดหรอกไอบี เฮ้ยไหนดูดิ objective เรามีอะไรบ้างดูดิอ่า objective แรกคือ
โอ้ หาผีเหมือนเดิมแล้วทีที่สองไล่ผีด้วย
หาผี
crucifix จับผีด้วย motion sensor
crucifix อืม
แล้วก็จับ
อืม
ห้องที่อุณหภูมิต่ำกว่าสิบผีชื่อเฮเลนกราเซีย
เฮเลนกราเซียโอ้เฮเลนกราเซียโอ้ตอบทุกคนโอ้ง่ายง่ายเลยง่ายเลย
ตอบทุกคนด้วย
โอ้โหสภาพฟาร์มเฮ้ย โอ้น่าจะเจอผีแล้วล่ะเมื่อกี้ตรงนี้มีพุ่มไม้แต่พุ่มไม้ก็หายไปวัด
ไอ้ผีผีหลอก
หลอกข้างนอกเลยเออ
อ่ะ อ่ะพี่พีพี่พีเข้าไปเออพี่พี
โอ้
ได้เลย
คนวิ่ง
ใจใจกล้ายิงเลยเยี่ยมมากเลยพี่ชอบจังเลยคนใจกล้าเงี้ย
ได้เลย
ฮะ ชอบมากเลยคนใจกล้ากล้ากล้ามากเลย
พี่บูมหยิบอุปกรณ์หาผีไปเลย
ได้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 
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
เออเดี๋ยวพี่หยิบกล้อง
กูเข้าไปแบบมืดๆนี่แหละ
พี่หยิบกล้องกลับไปนี่ไปละเอ่อหาอุณหภูมิเออหาอุณหภูมิไอพี่มึงเอาอะไรไปอ่ะ
ที่วัดอุณหภูมิ อืม
เอ่อเอา spirit box มาแล้วก็ที่ไออุณหภูมิกับกล้อง
เออกู
ไม่มีไม่มีไฟฉาย
กูจะเอา motion sensor เข้าไปแล้วกัน
กล้ามาก
เออลองไปหาห้องอยากอยู่ห้องใต้หลังคานะ
กล้ามากกลัวมาก
สรุปมึงกล้าแล้วมึงกลัว
กลัวกับกล้ารวมกันเนี่ย
กลัว
กลัว
กลายเป็นกลัวแม่งเลย
กลัว กลายเป็นกลัวไปเลย
นี่คืออารมณ์กลัว
เฮ้ยตรงนี้ห้าหก
ชั้นบนเหรอ
สี่ ตรงที่กูยืนเนี่ยตรงนี้เลย
ในห้องนี้เหรอในห้องนี้เข้ามาในห้องนี้ดิ
บน
ใช่ใช่สองสองห้องนี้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 
ที่ไหนในชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นบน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 
เออชั้นบนชั้นบนชั้นบนนี่ห้องห้องนี้พี่เลยห้องนี้พี่มันอยู่ห้องนี้แหละ
อ๋อ อ๋อโอเคห้องนั้น
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ มีสปิริตไอ้นี่ใช่ไหมซาวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันชื่ออะไรแล้วนะ
เฮเลน are you here
เฮเลนฮัลโหล are you here Nothing
เอ่อต้องต้องติดลบป่ะเบเกตถึงจะได้ freeze อ่ะ
ต้องต้องหายใจเป็นน้ำแข็งหรือติดลบเท่านั้นถึงจะได้ฟรี
อ๋อ เมื่อกี้ติดลบติดลบศูนย์จุดแปดอ่ะ
เออ
อ่าถ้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 าติดลบแล้วก็ใช่ละใช่ใช่
ได้ละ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 
อ๋อติดติดลบใช่ไหมโอเค
ละใช่ จริงๆ temperature เอ้ยผมจะโยนตุ๊กตาตัวนี้เอพิบูมูลวอล์ก
freezing temperature ไหนจะโยนอะไร
นี่ผมโยนตุ๊กตาตัวนี้แล้วมันจะบ่งบอกว่าผียืนอยู่ตรงไหนตอนนี้
โอเคโอ้ไหนดูดิ
มันจะพุ่งไปหาผีเลย
ฮึบ
ใช่อยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้เลยลองหยิบไปโยนใหม่
อ่ะหยิบแล้วก็โยนฮึบเฮ้ย
แต่หายไปแล้ว
ไปติดกำแพงเลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ติดกำแพง
เฮ้ย
Jesus Christ
<laughs> ผีติดกำแพง
ไอ้โห
โอ้เดินอยู่เวอร์
แม่เหล็กเหรอโอ้ยแม่เหล็กแม่เหล็ก
<laughs> ไม่ปลอดภัย
พลังงานแม่เหล็กเลยเหรอ
เอาเอาไฟฉาย fingerprint มาปะ
เราต้องไปเอาของหาแหละ เออเราต้องไปเอาของแล้วหาหลักฐานเพิ่มเราเอามานิดเดียว
โอเคโอเคโอเค
อืมไม่มีอันนั้นเหรอไม่มีผีถ้วยแก้วเหรอ
ต้องไปหาต้องต้องลองไปหาชั้นล่างนะ
ต้องหามันอยู่ในบ้านนี่แหละ
เออไปหาผีถ้วยแก้วดิถามมันหน่อยดีกว่ากูชอบจังเลยการเล่นผีถ้วยแก้วแบบถามคำถามเดิมซ้ำๆให้มันโมโหอะไรประมาณเนี้ย ทำให้ค่าสติเราเหลือศูนย์นะแต่ก็หาเราไม่เจอสักทีอ่ะ
<laughs> โอ้ภารกิจเสริมผ่านสองภารกิจแล้ว
โอ
โอ้
เหลือเหลือ้แค่ไล่ผีและ crucifix แต่ภารกิจนี้ทำยากไม่เป็นไรปล่อยไป
โอ้มีถังแก๊สด้วยอ่ะตรงนี้จุดไฟเผาไปเลยนะ
เผาบ้านเหรอ
ไอ้บ้านไม้
เออเผาบ้านไปเลย
บ้านไม้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองพูดกับคุยกับมันนี่
เออมาตอบทุกคนดิสบายตัวเนี้ย
ใช่ Are you here? Can you talk to us?
Are you here?
Talk to us. แสงแสงเป็นผีตอบไม่ได้แล้วช่างมัน
เงียบจังเว้ยตัวนี้ยิงเออทำไมมันถึงได้ยิงขนาดนี้วะตัวนี้มันชื่ออะไรแล้วกูลืมชื่อมันอีกแล้ว
เฮเลนเฮเลน
ที่เฮเลนเฮเลนเฮเลนกราเซีย
อ๋อเฮเลนเฮเลน
เอ้ยมันเมื่อกี้มันกดสับสวิตช์อะหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งลองลองเอาไฟฉายม่วงเช็คได้ไหมเผื่อมี fingerprint
เออมีไฟฉายม่วงไหมพี่เช็คดิ
ได้ได้ได้มาพี่เอามาพี่เอามาพี่เดินหาหมดแล้วเว้ยในห้องเนี่ยไม่มีนะ เดินแบบละเอียดแล้วอ่ะ
ไอ้ส สวิตช์ไฟอะสวิตช์ไฟเมื่อกี้มันแตะเหมือนจะแตะสวิตช์ไฟมันจะเป็นนิ้วโป้งอะไรก็
ไม่มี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 พี่ดูแล้วละเอียดแล้ววางวางเกลือหน่อยก็ได้นะพี่ว่า
นี่ไง ใช่ระวังเกลือให้เห็นว่ามันเดินที่ไหนก็ดีเหมือนกันนะ
เออวางเกลือช่วยได้นะ
เอ้ยโอ้ผมเจอกระดูกเดี๋ยวลืมเอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายรูปกระดูก
ไหนบอกดิเดี๋ยวพี่ไปถ่ายให้
กระดูกอยู่ชั้นล่างพี่
ชั้นล่างห้องไหน
ชั้นล่างชั้นล่างเลยห้องครัวไปอีกอะ
ไหนกระดูกที่ห้องครัวไม่เห็นมีกระดูกเลย
ไม่ไม่เลยเลยห้องครัวไปอีกทะลุห้องครัวไปอีก
โอ้เศษกระดูก
ใช่ใส่กระดูกถ่ายรูปแล้วเก็บเลย
กระดูกโง่ๆเนี่ยนะ
หน้าตาเป็นยังไงวะ
อาจจะเป็น อาจจะเป็นกระดูกมันมันน่องไก่กระดูกไก่
กระดูกไก่อ่ะนี่นี่คือกระดูกมนุษย์เหรอส่วนไหนเนี่ยฮะ อาจ
ส่วนน่องไก่ไง
อาจจะเป็นส่วนปีกบนนะส่วนปีกบนน่ะ มนุษย์เรามีปีกบนไหม
เรามีปีบอนเดอร์มนุษย์เราเรามีปีบอนเดอร์มนุษย์เราเรามีปีบอนเดอร์มนุษย์เรา ไอ้มีมี ghost orb มี ghost orb
อ๋อ ghost orb โอเค ghost orb ghost orb
เออกดออฟ
ghost orb
เออผีมีโอกาสเป็น Phantom Mare และ Yurei ถ้า Yurei ต้องต้องวาดรูปถ้า Phantom ต้อง อี เอ็ม เอฟ ห้า
มันวาดรูปยังอ่ะ
อย่าง
อย่างมันไม่วาดรูปเลยเว้ย
ถ้าจะ ถ้า Mare ต้อง spirit box แต่มันไม่ตอบเราเลยไม่น่าใช่ Mare แล้วไอ้สติพี่บุ้มกับพี่พีลงจะสูญแล้วทั้งคู่เลยสุดยอดเลย
ไอ้กูกูมี
พอดี
อี เอ็ม เอฟ อะบูมเข้าไปกับพี่ปะ
ได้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 ฮะ
เฮ้ย ภารกิจไล่ผีด้วยด้วยไล่ผีด้วย crucifix ผ่านแล้วแสดงว่ามันจะล่าเราแล้วมันเหยียบพอดี
มันเหยียบไอ้เหี้ยไม้กางเขนใช่ป่ะ
ใช่เหยียบแม่งเข็มพอดีภารกิจผ่านแล้ว
ภารกิจผ่านมาเลยไปเกมไปเราถ่ายรูปผีกันเถอะ
ใช่ไอ้แต่แต่ว่าค่าสติศูนย์มันจะออกล่ามากกว่าให้ถ่ายนะ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ แต่ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เรามี
ออกมากิน
challenge กันนะพีฮะเราเพิ่งกำกับ challenge ว่าเออเดี๋ยวเราจะไม่ยอมตายกันนะพีตาเนี้ย
โอเคกูยังไม่ยอมตายเลยกันเลย
ออกมาเอา ออกมากินยาสักกระป๋องก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรโอเคสบาย
พี่พี่เป็นคนไม่ชอบกินยาเท่าไหร่
โอเค
ใช่พี่ดื้อยาน่ะ
งั้นก็ลุยเลย
เฮเลนกาเซียคิวมี
<laughs>
เฮเลน show me เฮ้ยประตูปิดเอง
โห
ประตูปิดเอง
ไปดูตัวลูกบิดดิ อ้าว
แล้วแล้วแล้ว
ก็ไม่ติดนี่หว่า
ไม่แล้วถ้าไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเราเราหาไม่ไม่ต้องหา fingerprint แล้วมันไม่มีความจำเป็นแล้วตอนนี้ตอนตอนนี้หาแค่
อ้าวทำไมอ่ะ
อี เอ็ม เอฟ กับ Spirit Box แล้วก็วาดรูปพอเพราะมันเหลือแค่สามตัวแล้ว ที่เป็นไปได้
อ๋อโอเค
เฮเลน show me show me show yourself show me
เฮ้ย โอ้ my god follow me
ตบหน้า
แล้วมึงไม่ยอมปิด
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มึงไม่ยอมปิดประตูเรา ทำไมไม่ปิดประตูเรา
กูร้อนกูขอโทษกูร้อน
แล้วไม่ยอมปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วไปแอบตรงเนี้ยโอ้โหสมอง
ไอ้ปลา
สมองอะพี่สมองอะ
กูร้อนกูร้อนกูขอโทษ
กลายเป็นฝุ่นไปเลย
โอ้ สมองเอ้ยเฮ้ยนี่แชะ
มันหายใจรดต้นคอกูเลยเมื่อกี้ไอ้อีเมลกูขึ้นนะเมื่อกี้เต็มหลอดเลย
ไอเซลเป็น phantom โอเคเราเลยก็ถ่ายรูปมัน
โอเค ชนะละถูกละไปไปไปกลับละ
โอเค ทุเรศมากอ่ะ
มันหายใจรดต้นคอกูกูกลัวบูม
ทุเรศ แล้วแต่นี่มึงหันมาปุ๊บแล้วก็กดปิดประตูเว้ย
แต่มันโทร
มันน่ากลัวมันเดินตามหลังกูอ่ะ
มันโทรมาหาด้วย
มันโทรมาหาเลยเนี่ย เฮเลน show me now show me show me S H O W M E show me เฮเลน show me
เฮเลนฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เหี้ยตกใจเสียงมึงเลยไอ้เหี้ย Phantom Show me
เออ
Phantom show me เฮเลน Phantom show me เฮเลน Bloody Mary show me I'm scared show me ชีโมชีโม
คี คีคีโม
ชีโมชีโมเฮเลนชีโม อุ้ยเปิดประตูดิ
มันปิดมันปิดประตูใส่
เฮเลน kill me kill me come to kill me เฮเลน show me ปูตังอินาโม
ตั้งอีหนังโง่
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยแบกเลย
โอ้มันโทรมามันโทรมามันโทรมา
<laughs> ตกใจหมดเฮเลนกราเซียเฮเลนกราเซียเฮเลนกราเซีย show me
เล่นไฟเล่นไฟ
เฮเลนกราเซีย show me เฮเลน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  show me show me show me Bloody Mary show me show yourself I'm scared show me show me show yourself show me show me I'm scared show me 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 ชีโม
บัดดี้แมรี่บัดดี้แมรี่ บัดดี้แมรี่
Show me, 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 Helen Garcia, Helen Garcia, show me, show me, show me, show yourself, Helen Garcia, hello, hello,
แมรี่ บัดดี้ แมรี่แมรี่ เออ
hello, Helen Garcia, show me. โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยมาโวยวายขนาดนี้ไม่สนใจอีก
ถ่ายถ่ายรูปเองถ่ายรูปกันเองอยู่เลยมันด้วย ถ่ายกันเอง
แม่มาขนาดนี้ยังไม่โชว์อีก อะไรวะเฮเลนกาเซียฮัลโหล ฮัลโหลจะไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะเฮเลนกาเซียพี่ไปแล้วนะฮัลโหล ฮัลโหล
บท
ไม่เอาจริงเหรอไม่มาจริงเหรอ
บทผีไม่โผล่ก็คือไม่โผล่
จะไม่มาจริงเหรอเฮเลนฮัลโหลเฮเลน เฮเลนฮัลโหล เฮเลน เฮเลน
ไอ้เหี้ยเสียงก็แสบแก้วหูเลยไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
ไอ้บทผีไม่โผล่ก็ไม่โผล่เลย
ไม่โผล่เลยอะไรวะเฮ้ยมึงคิดยังไงกับผีไม่โผล่ใส่กูแต่ไอผีมันตายวะฮะคนอะไรกันวะ
ตายฟรีว่ะตายฟรี
คนอะไรกันวะมึงจะเลิกตายได้ป่ะทุกครั้งที่มึงเล่นเกมเนี่ยฮะมึงเลิกตายได้ทีดิไอ้ฟันมึงสวยอย่างไรวะพี่ ฟันมึงโคตรสวยเลยโอเคพี่สิ้นไปเกตแล้วก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการดู OPZ TV แล้วก็เกม Phasmophobia นะวันนี้นี่โอ้โหอยากจะเห็นผีแทบตายแต่ว่าตะโกนไปมันก็ไม่ออกมานะไม่รู้ต้องทำยังไงนะเออไอ้แต่เสือค่ายพีได้หมายความว่าไงพีกูว่ามึงมีโชคแห่งอาหารขั้นสูงเลยแล้วเพื่อน
เล่นสิบตายสิบอ่ะ
กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงจะเปิดประตูแล้วไม่ยอมปิดด้วย เปิดประตูหันหน้ามามองมันสุดยอดเลย
กูหล่นกูหล่น กูหล่น
เล่นมาตั้งนานแล้วยังกลัวอีกอะ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบูมิซี่แล้วก็เบเกตก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้เราเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ใน YouTube ได้เลยนะถ้าว่าเกมนั้นมันดีเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้
เออบ๊าย
บ
า
บาย
าย